สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ และนี่ก็คือเกมอินดี้สยองขวัญที่นำมาเสนอในวันนี้เนื่องจากเรายังไม่มีเกมจีบสาวเกมใหม่นะ ชื่อว่า <laughs> Great Gas นะ อ่า เป็นชื่อปั๊มน้ำมันนะ เออ คือภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าแก๊สเนี่ยมันไม่ใช่แบบแก๊สแบบเป็นแก๊สไปอย่างเดียวนะ แต่เขาหมายถึงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อ่ะ เขาบอกไปเติมแก๊สเติมแก๊สหน่อย อ่ะ เพราะงั้นเราก็มาดูกันดีกว่าว่า เออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เขาบอกว่าเราเดินทางมาแล้วก็ปรากฏว่ารถเสียก็เลยแวะปั๊มมาอาจจะเติมน้ำมันหรือซ่อมรถก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป let's go ตามพี่มาครับ พี่โม่จะพาไปเสี่ยวซ่าน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับฉัน สักปีกว่าแล้วล่ะ จึงจำคืนนั้นได้ดีเลย มันเป็นวันเกิด ปีที่ยี่สิบเอ็ดของฉันไงล่ะ พ่อพาไปฉลองที่บาร์เฮ้ยพ่อนี่วัยรุ่นนะพาไปฉลองที่บาร์ เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ลองกินเบียร์ ดื่มไปนิดหน่อย จริงๆก็ดื่มไปตั้งเยอะแล้วฮะ <laughs> ตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้หรอกว่าเขารณรงค์ว่าเมาไม่ขับอะ ตอนที่กำลังขับกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉัน จริงๆพ่อก็ต้องรู้จักเตือนนะพามาอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลย ฉัน ไม่ได้คิดอะไรอะ แล้วก็เลยขับไปชนต้นไม้ ใกล้ๆสถานีเติมน้ำมันน่ะ นี่ยังโชคดีนะที่ขับไปชนต้นไม้นะคืออย่างนี้นี่มันแย่มากเลยนะ ฉันตัดสินใจลงจากรถแล้วก็ไปหาความช่วยเหลือแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลย แล้วเรื่องที่เกิดหลังจากนั้นมันน่ากลัวจริงๆ นี่แย่มากเลยนะเนี่ย ตัวละครแย่มากนะไม่ใช่ซูโม่แย่มากนะพี่ไม่ได้ทำนะครับ พี่โม่ไม่ได้ทำ อย่าบอกนะวิ่งไปหลังร้านได้ โอ้โหเราตัดสินใจไปหลังร้านจริงด้วย ไม่น่ามาเลยอ่ะไม่น่าซนเลยเอ๊ะประตูนี้เปิดได้อาชิบหายแล้วออกเถิด โอ้ตายมีคนมีศพอยู่ตรงนี้ไม่เอาดิเจออย่างนี้มันต้องเพ่นแล้วกด E เพื่อเปิดต่อโอ้โห กูเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่รู้ไม่อยากรู้เลยมันคืออะไร โอ้โหไม่เอาดีเพลงอะไรก็ไม่รู้ลิขสิทธิ์วันเนี้ย โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้ทางเข้าของกูโอ้โหกดเข้ามาแล้วมันถอยไม่ได้ นี่มันเหมืองอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห มันเปิดเข้าไปจริงๆแล้วมันต้องถอยแล้วมึงจะเข้าไปทำไมล่ะเนี่ยโอ้ my god จริงนะถ้าเจออย่างเงี้ย ถอยตั้งแต่ก้าวแรกแล้ววิ่งกลับไปที่รถ ไม่ก็ทิ้งรถไปเลย โอ้โหแล้วมันบอกให้ขวาด้วยเชื่อดีหรือว่าไม่เชื่อดีเนี่ย อือหือ จะบอกว่าเมาก็ไม่ใช่ มีคนแบบเสียบไม้ย่างด้วย ไม่รู้เลยอุโมงค์นี้มันไว้ทำอะไรโอ้โหไม่ต้องไปสนใจเลยจริงๆเรียกคนอื่นมาทำก็ได้เรียกตำรวจมาสักสองร้อยคนน่ะ แต่รู้อย่างเดียวว่า ตายแน่ ไม่ใช่เรื่องดีแน่รู้แล้วก็ยังเข้ามาโอ้โหนายมันซนน่ะ เข้ามาทำไมวะ <laughs> เจออย่างนี้ถอยกลับอย่างเดียวนะเรียกกำลังเสริมสองร้อยคนอย่างที่บอก โอ้โห Meat room Meat ก็แปลว่าเนื้อ room ก็คือห้องห้องเชือด โอ้โห ไม่รอดแล้วแหละ มันหันมาแล้วด้วยอ่ะ ยังดีนะมันเป็นแค่ตัวขาวๆ มันโยนเราออกมานอกสถานี เอ้า โชคดีนี่หว่า ไปแล้วครับ ไปจากที่นี่ดีกว่า You belong to me ขึ้นรถสิ ประตูข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ขึ้นไปสิ โอ้ย ขึ้นไงเนี่ย อืม ขึ้นไม่ได้ โอ้โห วิ่งก็ได้อะ ขึ้นไม่ได้ วิ่งไปจากที่นี่ก็ได้ อืม เออ ทิ้งรถไปเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะ แต่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นน่ะ มันไม่ชอบฉันหรอก รถอะก็พังอยู่ก็เลยต้องเดิน ไปหาความช่วยเหลือจากที่อื่น หลังจากเดินไปสักพักอะ ก็ไปเจออีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านรถยนต์เหมือนกัน ออโต้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบ automatic แบบภาษาไทยอย่างเดียวนะ auto คือรถยนต์นะ คิดว่าเขาน่าจะช่วยซ่อมรถฉันได้ก็เลยเรียกโทรเรียกดูซะหน่อย เขาก็ช่วยซ่อมรถให้ แล้วฉันก็ขับรถต่อไปจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น โอ้โห รอดตายจบแล้ว แล้วคือยังไงอ่ะ มันเป็นที่ที่หลอกคนไปเชือด หรือว่ายังไง หรือแค่เมาก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเมาไง แต่เกมนี้สอนให้รู้ว่าเมาไม่ขับนะ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ เจออย่างนี้นี่ โมโหมากเลยนะ เวลาเจอใครที่แบบขับรถแบบไม่ตั้งใจขับ แล้วยิ่งพวกเมาไม่ขับนี่ ไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้เลย โอเค แล้วไม่เคย <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher